นิทานพื้นบ้าน เรื่องสามกษัตริย์ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ที่จังหวัดเชียงใหม่ หมายถึง พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนมังราย และพ่อขุนงำเมือง ทั้งสามพระองค์เป็นหัวหน้ากลุ่มชน ชาวไทยตอนเริ่มสร้างอาณาจักรไทย ซึ่งในขณะนั้น ชาวไทยยังแยกกันเป็น สามรัฐ คือ สุโขทัย ล้านนาไทย และพะเยา รวมทั้งดินแดนฝั่งโขงด้วย แต่ทั้งสามรัฐ ก็เป็นไมตรีต่อกัน ส่วนในภาคกลาง ไม่มีเรื่องนิทานวีรบุรุษของกษัตริย์ฝ่ายเหนือมาเกี่ยวข้อง แต่ในภาคเหนือได้มีนิทานกล่าวถึงพระร่วง พ่อขุนรามคำแหงอยู่ไม่น้อย และกล่าวว่ากษัตริย์ทั้งสามพระองค์เป็นพระสหายกัน ซึ่งมีบันทึกเป็นพงศาวดาร โยนก แต่ก็มีเรื่องบางตอนเหมือนนิทาน แต่งเพิ่มเติมเสริมแต่งเข้าไป ดังตัวอย่างที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ บางตอนเป็นเรื่องจริงทางประวัติศาสตร์ แต่บางตอนเป็นเรื่องแทรกเข้ามา พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนมังราย พ่อขุนงำเมือง เป็นโอรสของกษัตริย์ทั้งสามพระองค์ อยู่ในวัยเดียวกัน เป็นพระสหายกันตั้งแต่ ยังทรงพระเยาว์ และได้ศึกษาศิลปวิทยาการด้วยกัน ที่สำนัก สุขทันตฤาษี วัดเขาสมอคอน เมืองละโว ครั้นเมื่อเจริญวัย ต่างก็ได้ครองเมืองทุกพระองค์ คือพ่อขุนรามคำแหง ครองเมืองสุโขทัย พ่อขุนมังราย ครองเมืองเชียงราย ภายหลังย้ายมา เมืองเชียงใหม่ พ่อขุนงำเมือง ครองเมืองพะเยา ทั้งสามพระองค์ยังเป็นพระสหายรักใคร่กันอยู่ เช่นเมื่อครั้ง พ่อขุนมังรายย้ายราชธานีมาเมืองเชียงใหม่ ยังเชิญพระสหายทั้งสอง ไปดูทำเลสร้างเมืองด้วย พ่อขุนรามคำแหง พงศาวดารโยนก เรียกว่าพระยาร่วง ปกติจะเสด็จไปเยี่ยม พระยางามเมือง ที่เมืองพะเยาปีละครั้ง และถือโอกาสเสด็จไปสรงน้ำ ในแม่น้ำโขงด้วย พระยาร่วงจะเสด็จโดยขบวนช้างผ่านเมืองแพร่ ไปเมืองพะเยา จนเส้นทางเป็นร่องลึกเกิดเป็นทางลำน้ำ เรียกชื่อว่าแม่ร่องช้าง พญางำเมืองก็ทรงต้อนรับพระสหายอย่างดี ยิ่งเมื่อยามพระร่วงเสด็จมาเยี่ยมเยือนพระยางำเมือง มีพระชายาชื่อ นางอ้วนเชียงแสน มีรูปโฉมงดงาม พระยาร่วงเห็นเข้าแล้วก็ทรงสมัครรักใคร่ ส่วนพระนางก็มีพระทัยตรงกัน พระยาร่วงหาโอกาสลอบเป็นชู้กับพระนาง จนทราบถึงพระยางำเมือง จึงสั่งให้เสนาจับตัวพระยาร่วง พระยาร่วงจำแลงเป็นนกเอี้ยง พระยางำเมืองร่ายเวทมนต์ให้นกเอี้ยง อ่อนกำลัง บินไม่ได้ตกลงในหนองน้ำซึ่งเรียกว่าหนองเอี้ยง ทุกวันนี้ ในที่สุด พระยางำเมืองจับตัวพระยาร่วงได้และกักขังไว้ เพราะยังตัดสินใจไม่ได้ว่า จะทำอย่างไรกับพระสหาย จึงทรงพระราชสารเชิญพระยามังราย พระสหายมาเป็นผู้ตัดสิน เมื่อพระยามังรายมาถึงเมืองพะเยา แล้วทรงรำพึงว่า ถ้าหากพญาร่วงกับพญางำเมือง ผิดใจกันก็จะเป็นเวรกรรม รบราฆ่าฟันกัน ต่อไปภายภาคหน้า พระยามังรายจึงหาวิธีการที่นุ่มนวล คือให้พญาร่วงเสียค่าสินไหมแก่พระยางำเมืองแล้วไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองสหายเป็นมิตรไมตรีกันเช่นเดิม ในระหว่างนั้นพระยาร่วงถูกจองจำอยู่ด้วยความทุกข์ จึงจำแลงกายเป็นตุ่น ขุดดินเป็นรู หนีออกจากที่จำขัง บริเวณนั้นเรียกชื่อว่าบ้านตุ่น และรูที่ตุ่นหนีนั้นกลายเป็นแม่น้ำเรียกว่าห้วยแม่ตุ่น แต่พระยางำเมือง ก็จับพระยาร่วงอีกและพระยาร่วงทรงทราบพระยามังรายพระสหายมาถึงเมืองพะเยา แล้วจึงคิดจะหนีต่อไป เมื่อพระยามังรายตัดสินให้พระยาร่วงเสียค่าสินไหมแก่พระยางำเมืองให้คืนดีเป็นมิตรไมตรีต่อกัน พระยาร่วงก็รับเสียสินไหมให้แต่โดยดี ทั้งสามสหายก็พากันไปกล่าวคำสัจจะปฏิญาณกันที่ริมแม่น้ำ ขุนภู ว่าต่อไปจะเป็นมิตรสหาย ที่ซื่อตรงต่อกันไม่ทำศึกสงคราม กันไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ทั้งสามกษัตริย์ทรงนั่งอิงปรึกษากันอยู่นาน จึงเรียกชื่อแม่น้ำนั้นว่า แม่อิง สืบต่อมาจนถึงวันนี้ เมื่อเสร็จพิธีปฏิญาณแล้ว พระยาร่วงและพระยามังรายก็แยกย้ายกลับเมือง ข้อคิดเห็นเพิ่มเติม ข้อที่ 1 เรื่องสามกษัตริย์นี้เป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์บางตอน คือตอนที่กล่าวว่ากษัตริย์ทั้งสามพระองค์เป็นพระสหายกัน เพราะพ่อขุนรามคำแหงแห่งกรุงสุโขทัยมีเดชานุภาพมาก สามารถแผ่อาณาเขตได้กว้างขวางไปทางภาคใต้ แต่ไม่ได้แผ่อาณาเขตขึ้นภาคเหนือ ซึ่งระยะทางใกล้ๆกัน ก็เนื่องด้วยเป็นเมืองของพระสหายนั่นเอง ข้อที่ 2 แสดงให้เห็นว่าพ่อขุนรามคำแหงมีความผูกพันกับแม่โขงมาก ซึ่งตรงกับ ในศิลาจารึกของพระองค์ที่กล่าวถึงแม่น้ำโขงว่า กลางเมืองสุโขทัยนี้มีตะพังโพยสีใส กินดีดั่งน้ำโขงยามแล้ง หรือชาวอู ชาวของ ข้อที่ 3 ตอนที่กล่าวว่าพระยาร่วงเป็นชู้กับพระชายาของพระยางำเมือง น่าจะเป็นเรื่องเล่าแทรกเข้ามาเป็นนิทานอธิบายเหตุ เพราะว่าได้เน้นเรื่องการตั้งชื่อบ้าน เช่น แม่ร่องช้าง หนองเอี้ยง บ้านตุ่น ห้วยแม่ตุ่น และแม่อิง นักเล่านิทานนำชื่อบุคคลในประวัติศาสตร์มาผูกเป็นเรื่องอธิบาย ชื่อบ้านนามเมือง และได้เล่าขานกันมา จนถึงสมัยบันทึกพงศาวดารเรื่องดังกล่าวจึงแทรกอยู่ด้วย